สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่า
เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เรามีกิจกรรมกระโดดขาคู่กันนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆลองทำแล้วฝึกทักษะดู
โอเค
เด็กๆพร้อมไหม
อย่าลืมวอร์มร่างกายก่อนทำกิจกรรมนะเด็กๆนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
บาย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่าหมุนแขนนะคะ หมุนไปข้างหน้าก่อนสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กลับหลังอีกสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ท่าต่อไปนะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆยกขา อ่า นับสิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เปลี่ยนข้าง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ต่อไปพับเข่าเด็กๆเอามือจับเข่านับสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ต่อไปสะบัดข้อมือข้อเท้า อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ท่าต่อไปนะคะ เป็นการเตะสลับค่ะ เริ่มหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ค่ะเด
สวัสดีค่ะ
็กๆ อ่า ทำกิจกรรมสนุกไหมเอ่ย
เหนื่อยกันไหม ใครเหนื่อยยกมือขึ้น
โอเค เดี๋ยวครูมีพละครูพละมีกิจกรรมอื่นๆมาให้ทำอีกแต่สัปดาห์นี้อ่ย่าลืมส่งคลิปให้คุณครูดูด้วยนะ
ใช
ใช่
อ่าอ่า
คุณครูมีคะแนนให้ด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับคนที่ส่งคลิปมาให้คุณครูดู
มี ใช่ แล้วก็มีรางวัลให้ด้วย
โอ
ใครส่งคลิป้บ่อยคนนั้นมีรางวัล
เย้
เย้